สำรวจเรือนเพื่อวางแผนการถ่ายทำในวันรุ่งขึ้น เธอหยิบกล้องขึ้นมาลองเดินสำรวจ บันทึกบรรยากาศและพูดคนเดียวต่อหน้ากล้องว่า ที่นี่คือเรือนไทยเก่ากลางสวน ที่เคยมีเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อหลายสิบปีก่อนและที่น่าสนใจคือ ไม่มีใครกล้าเดินลงไปใต้ลานเรือนนี้หลังพระอาทิตย์ตก เมื่อมืดค่ำลงทั้งคู่เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว และเริ่มมีเสียงบางอย่างลอดขึ้นมาจากพื้นไม้ เสียงนั้นเบาราวกับเสียงเล็บขูดกับไม้ พลอยมองไปที่เอกซึ่งทำหน้าฉงนเหมือนได้ยินเหมือนกัน เธอเดินไปหยุดที่ขอบพื้นเรือนตรงจุดที่ลานไม้ถูกตีปิดไว้ เธอจำได้ว่าแม่เคยสั่งไว้ตอนยังเด็กว่า ห้ามลงไปใต้เรือนเด็ดขาด โดยเฉพาะตอนกลางคืน พลอยเมื่อกี้เสียงมันมาจากข้างล่างแน่ๆ เอกสิทธิ์ พลอยพยักหน้า เธอย่อตัวลงฟังใกล้กับช่องไม้ ระหว่างรอยแยกของไม้กระดานมีลมเย็นพัดขึ้นมาอย่างผิดธรรมชาติ กลิ่นบางอย่างโชยเข้าจมูก มันไม่ใช่กลิ่นของไม้เก่าหรือกลิ่นอับชื้นธรรมดา แต่เป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยว คล้ายของเน่าที่ติดอยู่ใน